สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระทรวงอุตสาหกรรมของรัสเซียเผยทางเทเลแกรมว่า เมอร์ซิเดสเบนซ์ ตั้งใจที่จะขายหุ้นบริษัทย่อยในรัสเซียให้กับนักลงทุนท้องถิ่น อัฟโตดอม เจ้าของใหม่ของ เมอร์ซิเดสเบนซ์ ในรัสเซีย อัฟโตดอม จะสามารถดึงดูดบริษัทอื่นให้มาเป็นพันธมิตรในการผลิตร่วมกันขณะที่ เมอร์ซิเดสเบนซ์ ยืนยันความตั้งใจการขายครั้งนี้ในแถลงการที่แยกออกมาอีกฉบับทางด้านนาธัญญาโคโรเลวาผู้อำนวยการทั่วไปของ เมอร์ซิเดสเบนซ์ บอกว่าการปฏิบัติตามพันธกรณีที่มีต่อลูกค้าในรัสเซียรวมถึงการรักษาตำแหน่งงานให้กับพนักงานของหน่วยงานในรัสเซียนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญลำดับแรกการทำธุรกรรมจะเสร็จสิ้นหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับการอนุมัติของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เมอร์ซิเดสเบนซ์ กล่าวเอาไว้ในแถลงการณ์ครับซึ่งบริษัทตะวันตกหลายแห่งถอนตัวออกจากรัสเซียด้วยเหตุผลด้านจริยธรรมและด้านโลจิสติกส์นับตั้งแต่รัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารที่เรียกกันว่าปฏิบัติการทางทหารพิเศษในยูเครนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างไรก็ตามนั้นยังไม่มีรายละเอียดทางการเงินของการทำธุรกรรมของทั้งสองฝ่ายนะครับ มาตรการการคว่ำบาตรที่ชาติตะวันตกดำเนินต่อรัสเซียตั้งแต่เริ่มการเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนทำให้ supply chain หยุดชะงักลงอย่างมากภาคเทคโนโลยีและการผลิตรถยนต์ได้รับผลกระทบมากเป็นพิเศษนะครับก่อนหน้านี้ก็มีบริษัทผู้ผลิตรถยนต์รายหนึ่งของญี่ปุ่นเองนั้นก็ได้มีการขายหุ้นเนี่ยครับให้กับทางด้านรัฐวิสาหกิจของรัสเซียเนี่ยในราคาที่เรียกว่าแค่หนึ่งรูเบิลเท่านั้นเพื่อที่จะรอว่าสามารถกลับไปซื้อคืนได้ภายในระยะเวลาสิบปีนี่ก็เช่นเดียวกันครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทที่ดำเนินการในการที่จะขายหุ้นของบริษัทตัวเองนั้นให้กับบริษัทหรือว่านักลงทุนท้องถิ่นอย่างอัฟโตดอมนั่นก็คือทางด้านบริษัท เมอร์ซิเดสเบนซ์ ก็ต้องรอดูนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะได้รับการอนุมัติเนี่ยครับจากทางด้านในส่วนของรัฐบาลรัสเซียหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือไม่สำหรับการขายหุ้นของ เมอร์ซิเดสเบนซ์ นะครับนี่ก็เป็นบริษัทข้ามชาติอีกบริษัทหนึ่งนะครับที่กำลังจะดำเนินการถอนตัวออกจากทางด้านรัสเซียจากมาตรการที่ชาติตะวันตกนั้นเนี่ยไปเล่นงานหรือว่าคว่ำบาตรรัสเซียก็เลยทำให้เรื่องของการส่งเกี่ยวกับวัตถุดิบหรือว่าเรื่องของ ข้อมูลเนี่ยครับหรือว่า วัตถุตั้งต้นในการที่จะนำไปสู่การผลิตนั้นเนี่ยมันทำได้ยากรวมถึงการดำเนินการนั้นเนี่ยครับการดำเนินธุรกิจนั้นก็ไม่เป็นไปตามปกติก็เลยทำให้บริษัทเหล่านี้จำเป็นที่จะต้องถอนตัวออกจากทางด้านรัสเซียนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA internews นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe และกดติดตามช่อง THA internews ด้วยครับ